สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่วง Thamtamjai Talk อี พี ที่ หก นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra กันนะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่ s ยี่สิบสี่ Ultra จะเปิดตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปข่าวให้ฟังกันว่า s ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วก็จนถึงวันนี้ข่าวลือของ s ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ คลิปนี้ก็ขอ disclaimer ไว้ก่อนเลยนะครับว่าข้อมูลที่ผมหยิบยกมาในวันนี้จะเป็นข้อมูลจากสื่อต่างประเทศต่างๆนะครับที่เขามีการวิเคราะห์แล้วก็เรียกว่าเป็น tipster แล้วกันนะครับที่เขาจะคอยปล่อยแบบพวก leak ต่างๆของ Samsung ออกมานะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผมต้องย้ำไว้ก่อนนะเพราะว่ามันไม่ใช่ Official นะครับแต่ตามปกติเนี่ยเรียกได้ว่าก่อนที่สมาร์ทโฟนจะเปิดตัวช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยข้อมูลจะค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นจริงอ่ะเอาเป็นว่าประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมักจะเป็นจริงนะครับเมื่อข่าวลือมันใกล้มาถึงวันเปิดตัวเนาะปกติเนี่ยผมจะไม่รายงานข่าวนะครับในช่วงประมาณ ห้าถึงหก เดือนที่เขาลือกันไกลๆเนี่ยเพราะว่ามันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับแต่ว่าช่วงนี้มันใกล้และใกล้ที่ s ยี่สิบสี่ Ultra จะเปิดตัวแล้วผมก็คิดว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยน่าจะใกล้ Final เต็มทนแล้วนะครับแล้วก็เผื่อใครที่อยากอ่านข้อมูลแบบ Official เนี่ยสามารถที่จะดูได้ในลิงก์ใต้ description นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ให้อ่านนะเรามาเริ่มต้นกันที่วันเปิดตัวของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra กันก่อนเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือว่า Samsung จะเลื่อนเปิดตัว s ยี่สิบสี่ Ultra ให้ไวขึ้นถ้าเทียบกับ s ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ตอน Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย Samsung เปิดตัวในช่วงวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ เลื่อนให้เปิดตัวไวขึ้นเนี่ย ตอนนี้สื่อทุกสำนักเขารายงานไปในทิศทางเดียวกันนะ ว่า Samsung เนี่ยจะจัดงาน Galaxy Unpacked ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้นะครับและถ้าเราดูข้อมูลในประเทศไทยนะครับ อย่างเว็บกสทชเนี่ย เวลาเขายื่น จดทะเบียนมือถือรุ่นใหม่เนี่ย มันจะต้องผ่านกสทชใช่ไหมครับ Samsung ประเทศไทยเนี่ยมีการยื่นจดนะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยผ่านตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมือถือที่ผ่านกสทชเนี่ยหลังจากนั้น หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยมักจะมีงานเปิดตัวนะครับมันก็ตรงกับไทม์ไลน์ที่จะเป็นในช่วงมกราคมนี้เหมือนกันนะครับ ผมเลยคิดว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยน่าจะเปิดตัวช่วงเดือนมกราคมจริงๆนะครับ ถัดมาครับก็คือในเรื่องของดีไซน์นะครับ ดีไซน์เนี่ยต้องบอกว่าในภาพรวมของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างกับ s ยี่สิบสาม Ultra มากนักนะครับ ก็ตามเทรนด์สมัยนิยมยุคนี้นะที่เขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนในเรื่องของดีไซน์เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้วนะครับ จะเป็นเหมือนการ minor change นะครับเล็กๆบางจุดเท่านั้นนะครับ จุดหลักๆที่ s ยี่สิบสี่ Ultra จะแตกต่างกับ s ยี่สิบสาม Ultra เลยก็คือเรื่องของจอนะครับ คือตัวจอเนี่ย s ยี่สิบสี่ Ultra จะไม่ใช้จอโค้งแล้วนะครับ สื่อต่างประเทศรายงานเหมือนกันนะครับว่า s ยี่สิบสี่ Ultra จะใช้จอแบบ flat screen นะครับ หรือว่าจอแบนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ใครหลายๆคนก็น่าจะดีใจกันใช่ไหมครับ เพราะว่าการที่เขาเปลี่ยนมาใช้จอแบนเนี่ยแน่นอนครับมันก็ติดฟิล์มง่ายขึ้นเวลาเล่นมือเดียวก็หน้าจอไม่ลั่นแล้วอะไรต่างๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับและสื่อเองก็ยังรายงานด้วยนะครับว่าขอบหน้าจอนะครับหรือว่าตัว bezel เนี่ยจะมีความบางที่มากกว่า S ยี่สิบสาม Ultra อยู่พอสมควรนะครับถ้าเราดูรูปหลุดจาก leak ต่างๆนะครับที่เขาทำ render ตัวภาพขึ้นมาหรือเครื่องตัวจริงที่หลุดมาเนี่ยก็มีความบางเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าจริงๆนะครับสำหรับขอบหน้าจอของ S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับแล้วก็จุดที่เปลี่ยนแปลงอันดับที่สองครับก็คือเรื่องของเฟรมของตัวเครื่องนะครับปกติเนี่ย S ยี่สิบสาม Ultra เขาจะใช้เฟรมเป็นแบบอลูมิเนียมใช่ไหมครับแต่ว่าใน S ยี่สิบสี่ Ultra จะเปลี่ยนเฟรมจากอลูมิเนียมเนี่ยเปลี่ยนเป็นไทเทเนียมแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นวัสดุที่เหมือนกันกับ iPhone สิบห้า Pro Series เลยนะเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีว่าไทเทเนียมเนี่ยเมื่อมาอยู่ใน S ยี่สิบสี่ Ultra แล้วเนี่ยสัมผัสอ่า finishing อะไรต่างๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอีกเล็กน้อยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของรูลำโพงนะครับที่มีการปรับดีไซน์ใหม่นะครับรวมถึงปุ่มกดปากกา S Pen เนี่ยก็มีการปรับให้เรียบขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสีเองนะครับเขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะตามข่าวลือนะครับก็จะมีสี Titanium Black นะครับสี Titanium Grey สี Titanium Violet แล้วก็สี Titanium Yellow นะครับคือถ้าเป็นสี่สีหลักปีนี้จริงเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่มีสีขาวแล้วนะครับใครที่เป็น fanboy สีครีมหรือสีขาวเนี่ยแน่นอนครับคุณไม่มีแล้วนะครับถ้าดูจากสีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าสี Violet สวยนะสีม่วงมันดูแบบคล้ายๆม่วงลาเวนเดอร์แต่ว่าเฉดอ่อนกว่านิดนึงนะครับแต่ถ้าส่วนตัวผมจะซื้อใช้เองเนี่ยก็คงมองไปที่ไม่สีดำก็สี grey นะมันจะดูเรียบร้อยดีนะครับเพื่อนๆคิดว่าสีไหนสวยลองคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับจบในเรื่องของการดีไซน์นะครับต่อมาครับเรามาดูที่เรื่องของขุมพลังหรือว่า performance กันบ้างนะครับก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่า Samsung จะผลักดันไปใช้ชิป Exynos สองพันสี่ร้อย ที่เพิ่งเปิดตัวไปใช่ไหมครับแต่ว่าในช่วง สามถึงสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็สื่อหลายสำนักก็รายงานตรงกันว่า Samsung เนี่ยจะใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม ใน Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra แน่นอนนะครับสบายใจได้นะครับและสื่อเองก็ยังรายงานอีกด้วยนะครับว่าในส่วนของระบบระบายความร้อนนั้นนะครับ Samsung อาจจะมีการขยายนะครับตัวของ Vapor Chamber ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม หนึ่งจุดเก้า เท่านะครับเพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการประมวลผลด้าน เอ ไอ โดยเฉพาะนะครับไอข้อมูลด้าน เอ ไอ เนี่ยคือมันไปสอดคล้องกับข้อมูลที่หลุดมาเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า Samsung เนี่ยมีการยื่นจดตัว Trademark นะครับของ S ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยว่า เอ ไอ Phone กับ เอ ไอ Smartphone นะครับมันจึงสื่อให้เห็นชัดเจนครับว่าใน S ยี่สิบสี่ Series เนี่ย Samsung จะเอาจริงเอาจังด้าน เอ ไอ มากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของฟีเจอร์ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีนะครับในวันเปิดตัวนะว่า Samsung จะเอาอะไรออกมาโชว์นะครับแต่ว่าในงานก่อนหน้านี้นะครับที่ Samsung ได้โชว์การประมวลผล เอ ไอ ต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่ามีความล้ำสมัยอยู่พอสมควรเลยครับและในส่วนของ แรม เองนะครับใครที่รอ แรม สิบหก กิกะไบต์ นะครับตรงนี้ก็น่าจะต้องเสียใจด้วยนะครับเพราะว่า สื่อต่างประเทศรายงานเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ แรมจะมีให้เลือกเพียง สอง ความจุเท่านั้นนะครับก็คือรุ่น แรม แปด แล้วก็ แรม สิบสอง กิกะไบต์ เท่านั้นนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วนะผมว่า แรม สิบสอง กิกะไบต์ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับยังใช้งานได้ลื่นแล้วก็ในการทำงานด้าน multitasking เนี่ยก็ไม่รู้สึกถึงปัญหาอะไรใน เอส ยี่สิบสาม Ultra นะทีนี้ครับเรามาคุยกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะครับกล้องเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนให้ความสนใจกันนะครับ โดยภาพรวมของชุดกล้องหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายเดิมนะครับแต่ว่าจะมีหนึ่งจุดที่เป็นการอัปเกรดใหญ่ๆเลยนะครับก็คือตัวเลนส์ telephoto สิบ เอ็กซ์ ใน เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย Samsung จะตัดทิ้งแล้วนะครับเขาจะเปลี่ยนไปใช้เป็นเลนส์ telephoto ห้า เอ็กซ์ แทนนะครับทีนี้หลายๆคนพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเช็ดคีย์บอร์ดรอแล้วนี่ Samsung จะตัดทำไมนะแล้วเหมือนกับตัดเลนส์ สิบ เอ็กซ์ ออกไปนี่เหมือนกับตัดแขนตัดขาตัวเองเลยหรือเปล่านะครับก็อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปขนาดนั้นนะครับคือผมจะบอกว่าเลนส์ telephoto สิบ เอ็กซ์ ที่อยู่ใน เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยขนาดเซ็นเซอร์มันเล็กนะครับแล้วก็ เรื่องของความละเอียดของพิกเซลเองก็น้อยนะสิบล้านพิกเซลเองนะครับไหนจะเรื่องของค่ารูรับแสงที่ค่อนข้างแคบนะครับ เอฟ สี่จุดเก้า เนาะเวลาเราถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยน้อยเยอะมากๆสำหรับเลนส์ telephoto ตัวนั้นนะครับ Samsung ก็เลยยกเครื่องใหม่ครับก็คือเปลี่ยนมาใช้เป็นความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลแล้วก็มี focal length ที่ระยะ optical ห้า เอ็กซ์ แทนนะครับน่าจะมีขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ความละเอียดมากขึ้นเนาะจะส่งผลให้การถ่ายรูปเนี่ยยังไงก็ดีไฟล์ใสกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ผม confirm เลยเพราะว่ามันเป็นข้อมูลด้าน physical เนาะยังไงเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าก็ได้เปรียบเซ็นเซอร์เล็กกว่าอยู่แล้วนะครับแต่จุดที่ผมอยากรู้มากกว่านะครับก็คือเรื่องของการซูมนะครับคือผมไม่เป็นห่วงหรอกในการซูมระยะ สิบ เอ็กซ์ นะครับผมคิดว่า Samsung น่าจะจัดการได้ดีอยู่นะแต่ว่าถ้าเรามาคุยกันที่การซูมในระยะ สามสิบ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอ็กซ์ หรือว่า หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยมันจะดีเทียบเท่าตัวเก่าหรือเปล่าอ่าอันนี้ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่วันนี้ล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวหลุดจาก iUniverse นะครับที่เป็น tipster คนดังนะเขาออกมาบอกว่าไอ้เจ้าตัวเลนส์ Periscope ห้า เอ็กซ์ ตัวใหม่ของ Samsung เนี่ยมันมีดีไซน์ที่คล้ายคลึงกันกับ vivo เอ็กซ์ ร้อย นะครับซึ่งเจ้าตัว vivo เอ็กซ์ ร้อย Pro เนี่ยมันเป็นเลนส์ telephoto ที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับคือมันจะมีความโค้งของกระจกเลนส์ที่ใกล้เคียงกันมากๆนะเราเห็นคุณภาพของ vivo เอ็กซ์ ร้อย Pro ไปแล้วในเรื่องของการซูมว่ามันทำได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับผมก็เลยคิดว่า เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยก็น่าจะไม่แย่นะครับน่าจะดีใกล้เคียงหรืออาจจะดีกว่า vivo ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องรอทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและก่อนจะไปที่ในเรื่องของราคานะครับเรามาแวะกันที่เรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยคาดว่าน่าจะยังคงใช้แบตเตอรี่ที่มีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ความเร็วในการชาร์จนะครับน่าเสียดายนะคือสื่อยังรายงานว่า Samsung น่าจะใช้ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับซึ่งส่วนตัวผมแล้วนะผมคิดว่า Samsung ควรจะอัปเกรดเป็น หกสิบห้า วัตต์ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่า สี่สิบห้า วัตต์นี่ใช้มานานมากนะครับใช้มาตั้งแต่ Galaxy Note สิบ Plus อ่ะอืมตอนนั้นน่ะก็คือเป็น สี่สิบห้า วัตต์แล้วสำหรับ Note สิบ Plus แล้วตอนนี้มันผ่านจาก Note สิบ Plus มันนานมากๆแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าให้ดีก็ควรจะอัปเกรดเป็น หกสิบห้า วัตต์ได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคาเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีหลุดหรือว่ามี confirm ออกมาแต่อย่างใดว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ แต่สื่อก็ยังคงคาดการณ์ว่าราคาจะเท่าเดิมกับใน เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมแล้วผมก็คิดว่าน่าจะเท่าเดิมนะ แล้วก็เรื่องของโปรโมชั่นในไทยนะครับ พอดีมีคนคอมเมนต์ถามในแฟนเพจนะ ก็เดี๋ยวตอบให้ในคลิปนี้แล้วกันนะครับว่าโปรโมชั่นจะเป็นอย่างไรนะครับ คือสารภาพตามตรงนะครับ ด้วยความสัตย์จริงเลยนะ คือผมไม่รู้นะครับว่าโปรโมชั่นในไทยจะเป็นอะไร แต่ถ้าให้เดานะ ย้ำนะครับ เดานะ เดานะครับ เดาก็คือน่าจะเป็นโปรโมชั่นแบบว่าอัพความจุนะ ซื้อรุ่น สองร้อยห้าสิบหก ก็น่าจะได้อัพความจุเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีโปร top up อ่าเพิ่มเงินให้อีก ห้าพัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีสำหรับโปรโมชั่นที่วางขายในประเทศไทยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวลือของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสรุปเจ้าตัว เอส ยี่สิบสี่ ธรรมดา แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ Plus ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กับ Channel Thamtamjai ด้วยนะครับ คิดเห็นอย่างไรกับสเปคของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ลองคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้ครับสำหรับวันนี้ผมต้าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ